เป็นยังไงบ้างครับ
เออรู้สึกสภาพจิตใจแข็งแข็งนะคะ มานั่งรอนานมากกว่าช่างภาพจะมา
ขอให้อู้อู้อู้
เฮ้ย อะไร
นี่เรา
นี่นู่น อันนี้ background มานั่งรอจนแบบเหงื่อแห้งจิ๊บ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 
จิ๊บจิ๊บใช่ไหมครับ
อ่ะ ไปต่อ ไปต่อแล้วนะคะ
เจอเป็นไงบ้าง
แค่นี้เองยังจดเหงื่อหยดแล้ว
บันทึกการเดินทาง อันนี้คือกล้องหลังนะครับ
เย่หลบ
กล้องหลัง
อ่า
หลังไหน
นี่ครับ
หนอหลังพี่
กล้องหลัง
หลังเขา ปีนขึ้นมา
เริ่มตะเกียกตะกายแล้วครับ
ดีดีกว่า
เป็นวิธีการคลานนะคะ
อุ๊ย นึกว่าลื่น
เปล่าเปล่าเขี่ยใบไม้ออกพี่มันจะได้ไม่ลื่น
ดูคนพี่เลนนะครับ หาทางขึ้นมาได้พี่เลนกันมา
อ๋อลายผ้าจริง เริ่มตาลายค่ะตาลาย
ไม่ได้เหนื่อยใช่ไหมครับ
เวลาร้อนไปเลย
สู้ครับ
สู้ครับ แต่เสียงไม่ค่อยจะสู้แล้วครับ
นะครับ โอ้
จอร์ดมันยอดมาก
จบจริงๆเลย กินน้ำเยอะ
โอ้โห นี่ไม่ใช่คำแก้ตัวใช่ไหมครับ
รอพี่หนึ่งอย่างเดียวเลย